กษัตริย์นั้นมีอำนาจนะครับ ที่เรียกว่า ในตัวของกษัตริย์นั้นนะครับ มีอำนาจที่แผ่ไพศาลไปถึงสังคมนะครับในราชอาณาจักร นะครับแล้วก็มีอำนาจที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ การคิดแบบนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับอะไรที่มันนะ ไม่ใช่แค่แผ่แค่ตัวคนเดียวแต่ว่าไปถึงสังคมคนอื่นด้วยมีบารมีครอบฟ้าครอบแผ่นดินเนี่ยนะครับ มันก็นำไปมันบังเอิญนะมันมาถูกนะครับนำมา เชื่อมกับ ความคิดระบบศักดินานะครับ นะอำมาตยาศักดินาเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยพวกรับใช้กษัตริย์แบ่งเป็นชนชั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น structured hierarchy นะครับก็เป็นการแบ่งขั้นลำดับขั้นที่เป็นโครงสร้างชัดเจน แล้วมีลำดับนะครับ เรียงนะสูงสุดลงมาต่ำสุดเนี่ย ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ได้หายไปเลยนะครับในยุค modern Thailand แล้วก็ยุค modern ก็คือยุคทันสมัยเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ ไทยสมัยใหม่หลังๆก็ยังไม่หายไปนะยังอยู่นะเนี่ย แล้วก็ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ อยู่เพื่ออะไรเพื่อจะ retard นะ retard นี่คือทำให้มันง่อยไปเลยอะนะทำให้มัน เหมือน retard นี่ถ้าสมอง retard คือไม่ทำงานเนี่ยนะไป retard อะไรทำให้การพัฒนาของประชาธิปนะ รัฐ ชาติแบบประชาธิปไตยสมัยใหม่เนี่ยมันพัฒนาต่อไม่ได้ นะความคิดแบบนั้นทำให้ประชาธิปไตยของไทยนั้นนะครับไม่สามารถจะเติบโตได้เลยว่างั้นเถอะ เขาย้ำเลยนะ ไม่มีประชาธิปไตย หมายถึงอะไรไม่มี freedom of speech นะครับเสรีภาพในการพูดนะครับ ไม่มีนะครับ การปกครองโดยพลเมือง นะครับของรัฐ ซึ่งเป็นไปตามหลักการของสิทธิของนะพลเมืองที่เป็นผู้ใหญ่แล้วในการที่จะเลือกตัวแทนเขาเข้าไป ไม่มีสิทธินะไม่มีเรื่องของ majority rule with minority rights นะครับ เคารพเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนใหญ่ที่เคารพเสียงส่วนน้อยไม่มีแล้วถูกทำลายไปแล้วนะครับ free and fair election การเลือกตั้งที่นะครับ เป็นอิสระเสรีแล้วก็เป็นธรรมเนี่ย ไม่มีนะครับ full civic participation การมีส่วนร่วมนะของพลเมืองของพลเรือนเนี่ยอย่างเต็มที่ไม่มีแล้ว นะครับไม่ no democracy ก็หมายถึงสิ่งเหล่านี้แหละซึ่งมีต่างๆอีกมากมาย นะครับและด้วยเหตุนี้เองนะครับก็มี สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เลย ถูกทำให้ง่อยไปเลยนะครับภายใต้ระบบนี่เขาใช้คำนี้นะครับไม่ใช่ผมคิดขึ้นมานะเดี๋ยวจะหาว่าผมนี่โอ้ยเกลียดกษัตริย์เหลือเกินเนี่ยเขาใช้คำว่า absolute monarchy system ครับ ที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เขาใช้คำว่าระบบนะครับ เป็นระบบและความเชื่อครับ สองอันเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็คือแล้วก็ที่เป็นไปไม่ได้เพราะความเชื่อเรื่องกษัตริย์มีสองร่างนี่แหละนะครับ คือไม่ใช่ไอ้ตัวที่เป็นๆเน่าๆเหม็นๆกินขี้ปีนอนแล้วก็ตายไปแต่ว่ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นนะ แล้วมีความจำเป็นกับประเทศชาตินะครับคุ้มครองบ้านเมืองบุญญาบารมีต่างๆนั่นแหละนะที่เขาพูดมาคือประมาณนั้น เขาบอกว่าณเวลานี้นะครับประเทศไทยนี่ก็ยังมีพวก Royal Elite นะครับ ไอ้พวกชนชั้นสูง ที่ผูกโยงกันเป็นเชื้อเจ้านะฮะ ซึ่งปกครองนะครับในนามของเป็นตัวกลางนะครับ นะ ผ่านนะครับ ระบบศักดินาใหม่ และความพยายามนะครับทุกๆความพยายามที่จะทำให้ชาติเนี่ยนะครับ กลายเป็นให้ประเทศไทยเนี่ยนะกลายเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ผ่านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็ นะ รวมเอา นะ การเมืองทั้งหมดเนี่ยอำนาจทางการเมืองนะตัวตนทางการเมืองเนี่ยเข้ากับชนชั้นกลางนะที่เป็นกรรมาชีพเนี่ยสิ่งเหล่านี้ อะไรที่จะเป็นประชาธิปไตยนั่นแหละนะครับ ไอ้คนชนชั้นสูงนี่ก็มาปิดกั้นนะปิดกั้นเลยอย่างสม่ำเสมอนะครับเขาใช้คำนี้เลยอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตลอดมา เนี่ย ก็คือนี่แหละที่เราบอกกันว่าไอ้พวกที่กระบวนการต่อต้านประชาธิปไตยนี่อันเดียวกันเลย แล้วนี่เป็นบทสรุปของนักวิชาการนะคน ออสเตรเลียนะครับท่านเห็นเหมือนกับที่พวกเราเห็นนะครับ แล้ววันนี้เขียนเป็นงานวิชาการที่หนักแน่นแล้วนะครับ ท่านบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะ ก็เป็นแค่ illusion นะครับภาพลวงตาในประเทศไทย มันไม่เคยถูก เนี่ยคำว่า allowed เขาใช้คำนี้แล้วนะ was never allowed นะครับเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ แปลว่าต้องมีคนยินยอมไงต้องถูกยินยอมให้มัน take root นะ แตกหน่อขึ้นมาเนี่ย แต่มันไม่เคยถูกยอมให้แตกหน่อ นะครับ เนี่ยซึ่ง ท่านสรุปมาว่าอย่างที่เราได้เห็นนะครับหลังจากที่มีขบวนการโอ้โหนี่ นะครับชัดเจนเขาบอกกระบวนการที่ทำกันอย่างเป็นโปรแกรมเป็นระบบนะมีขั้นมีตอน นะเป็นเครือข่าย นะกระบวนการอะไรกระบวนการในการทำให้ทักษิณเป็นตัวชั่วตัวร้ายครับ vilification เนี่ย ทำให้ทักษิณนะครับ เป็นตัวชั่วตัวร้ายนั่นเป็นความพยายามหนึ่งของชนชั้นสูงชนชั้นปกครองในการที่จะไม่ให้ประชาธิปไตยเติบโต นะครับ มันก็เลยนะครับกลายเป็นนะสิ่งที่เราปรากฏชัดเจนต่อตาเนี่ยนะ ในโลกที่ ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วกำลังเป็นโลกที่ เป็น globalize นะครับเป็นอะไรนะภาษาไทยลืมไปแล้วเนี่ย เป็นโลกาภิวัตน์นะครับ แล้วก็เป็นโลกที่ interconnected ซึ่งมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ นะ ทั้งที่โลกเข้าไปอย่างนี้แต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับกลุ่มชนชั้นสูงไม่ยอมให้เกิดประชาธิปไตยนะครับเป็นอย่างนั้น คนที่นั่นแน่นะไอ้คนที่นะ ถืออำนาจอยู่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่สามารถมองเห็นได้ เพียงแต่ได้แต่รู้สึกนะครับแล้วก็ นะ ปรากฏ ในเชิง สิ่งที่ทำให้มันเกิดผลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผ่านการโอ้โหนี่ ผ่านการสร้างนะครับ ร่วมกันสร้าง truth regime truth regime เนี่ยมันน่าจะแปลว่าแหมนะ ไอการกระบวนการของความจริงนะครับหลักความจริง นะครับ ตัวตนของความจริง นะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดีแล้วอย่างมหาศาลเลยเนี่ยนะ อำนาจเนี่ยมองไม่เห็นนะตัวว่าใครมีอำนาจเนี่ยไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันเห็นว่ามันเป็นขบวนการที่ทำกันมาสร้างความจริงคือสร้างเอาเรื่องเนี่ยฝังหัวคนนะครับ นะ แล้วก็เลยไปถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดมาตั้งคำถามต่อ given truth หรือความจริงที่เขายัดให้พยายามยัดให้เนี่ยนะครับ มันมีฐานะเท่ากับเรียกว่า โอ้โหนะ tantamount to ก็เท่ากับนะครับเท่ากับอะไร treason การเป็นกบฏ lese majesty lese majesty ก็คืออะไร ก็หมิ่นกษัตริย์ ถ้าใครท้าทายความจริงที่ว่าเนี่ยว่าเนี่ยกษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินนี่ขาดกษัตริย์ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เลยนะ เป็นกบฏ เขาก็ว่าตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าไทยฟาสซิสต์ไหนพวกเผด็จการนิยมของไทยเนี่ย พวก ชาวบ้านทหารไม่ใช่ทหารเสมอไปเป็นชาวบ้านเนี่ยนะ ระบบ ที่ดูเหมือนเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะว่าข้างในนั้น ครับมันมีเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนการละเมิดหลักประชาธิปไตยเต็มไปหมด นะครับมีการยกทหารยกความมั่นคงของชาติยกของชาติยกผู้นำขึ้นมาเป็นความสำคัญเหนือหลักการประชาธิปไตยเนี่ย เขาบอกคนไทยที่เป็นฟาสซิสต์เนี่ยนะครับ ก็จะใช้กฎหมายหมิ่นเนี่ยนะครับเป็นดาบนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไปทางกรีกนะครับนะ ดาบที่แขวนอยู่บนหัวนะครับของผู้คน นะครับ ที่นะครับ muted ก็คือเงียบสงบ นะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ไม่มีดาบนี้ควบหัวอยู่คนจะพูดไงก็ต้องเอาดาบนี้มาว่าไว้นะขู่ไว้บนหัวนะครับ นี่ว่าเป็นนี่ก็เพื่อจะเป็นวิธีการในการที่จะ ควบคุมนะครับ controlling เนี่ย dissidents ก็คือคนที่หัวแข็งอะ <laughs> นะครับเอา112มาปิดปากพวกหัวแข็งพวกคิดต่างพวกนะครับไม่ยอมสยบนะครับ พวกเขาได้ นะ ใช้ ความจริงที่มันปรากฏชัดเจนเกี่ยวกับอำนาจที่มองไม่เห็นหรือมือที่มองไม่เห็นเนี่ย นะครับในการที่จะมาสร้างให้ระบบนะศักดินาต่างๆเนี่ย ระบบความคิดแบบศักดินาเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย นะว่า นะมันมี คนแต่ละคนเนี่ยนะมีตัวมีตนเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ตายเนี่ยโดยรวมมีความสำคัญกับประเทศชาติเนี่ยมีอยู่จริงนะครับนี่ พยายามจะเอาสิ่งนี้มาใช้นะครับ แล้วก็เอาไปรวมตัวไว้ที่ผู้นำฮะ กษัตริย์ภูมิพลนั่นแหละ นะครับ นะ แล้วก็ พอนานเข้านานเข้านานเข้านะครับก็กลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตจิตวิญญาณจริงๆฝังอยู่ในนั้นนะครับเป็นความเชื่อที่โอ้โห นะครับเรียกว่า อยู่ในรากจิตสำนึกของผู้คนเลยทีเดียว นะครับ มันเพราะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการ revive นะเป็นการรื้อฟื้นนะครับฟื้นคืนชีพของเดี๋ยว <laughs> หายไปนะครับเนี่ยเป็นการรื้อฟื้น concept ความคิดแบบยุคกลางนู่นเลยนะครับ ยุคกลางของยุโรปนู่นเลยเป็นหลายร้อยปีนะครับ เอามาใช้นะครับในการเมือง นะ การเมืองแบบ mass politics ก็น่าจะเป็นแบบมหาชนสมัยใหม่นะครับ ประเทศไทยจะไม่สามารถท่านสรุปแล้วนะเนี่ยประเทศไทยนะครับประเทศไทยจะไม่สามารถ เติบโตขึ้นนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งมีโทรเข้ามา ครับพอดีมีสายเข้ามานะครับแล้วก็ เลยถือโอกาสไปเช็คอีเมลปรากฏว่าท่านอาจารย์เจมส์เทเลอร์นะครับท่านได้ส่ง ข้อความมาเพิ่มเติมมีไฟล์มาให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นการ เดี๋ยวผมยังไม่มีเวลาได้ดูต้องขอบคุณท่านอย่างมากนะครับ เรากลับมาที่ประเด็นที่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยนะก็ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นประชาธิปไตยได้เลยนะครับ นะ นี่โอ้โหนี่ชัดเจนมากนะครับเพราะความพยายามในการที่จะย้อนยุคนะไปเอาความคิดแบบ ยุคกลางเนี่ยมาใช้ในประเทศไทยให้กษัตริย์เป็นเจ้าเป็นเทวดาเนี่ยนะ ท่านก็สรุปว่าประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถจะพัฒนาเติบโตขึ้นไปสู่แม้กระทั่งเป็นประชาธิปไตยแบบย่อมๆนะ ตราบใดที่ประเทศนี้โอ้โหนี่ประเทศนี้ต้อง นะครับคงต้องขยายเลยนะครับประเทศไทยไม่สามารถจะกลายเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแม้แต่แบบขนาดกลางๆย่อมๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะไม่สุดขั้วเนี่ย ได้นะครับตราบใดที่ประเทศนี้ความคิดเกี่ยวกับกษัตริย์ในสองร่างเนี่ยนะครับยังอยู่ แล้วก็กระจายไปยังนะครับ ตัวของสังคมนะ โดยการ นี่ mass propaganda นะครับกระจายคือไปฝังหัวอยู่ในคนนะจำนวนมากโดยการนะโฆษณาชวนเชื่อนะไปสู่สาธารณชนเนี่ยถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ ความจำเป็นนะการจะต้องคงอยู่ที่นะครับ ไปแตะต้องไม่ได้นะครับของสถาบันกษัตริย์นะเนี่ย กษัตริย์นะครับอยู่เหนือบุคคลทั่วไป นะครับ โอ้ย ได้ใช้ชีวิตอยู่เหนือการเป็นบุคคลนะครับ ซึ่ง นะประกอบกันเป็นตัวบุคคลเนี่ยเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างเป็นร่างของตัวเองเนี่ย ซึ่งมันก็